แอบไปบ้านคุณยายบุญมา <laughs> ทักทายคุณยายบุญไม่ทัน แต่ก็ไปส่งสติกเกอร์ไปลง ไปช่วยคุณยายบุญลงไลฟ์สดนะคะ แต่คุณยายบุญคงจะอ่านไม่เห็นนะคะ เพราะลงไลฟ์สดไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณยายบุญพารวยนะคะ ที่เอาบ้านรองนะคะ เอาบ้าน FC นะคะ มา กับเป็นกำลังใจให้บ้านดีงามชาแนลนะคะ ไปไม่ทันเลยจริงๆนะคะสำหรับกลางวันนะคะ ไปหาคุณยายบุญเห็นคุณยายบุญกำลังให้ศีลให้พรเพื่อนๆน้องๆหนูๆนะคะ ก็ไปทักทายมา แต่คุณยายบุญไม่เห็นนะคะ ขอบคุณคุณยายบุญนะคะ ที่ส่ง FC มาเป็นกำลังใจให้บ้านดีงามชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ
จำหน่ายทั่วไปที่ไม่ใช่การส่งออกหรือไม่นั้น ในเรื่องนี้นะคะอคส
ใครว่างช่วงพักเที่ยงก็เข้ามาได้นะคะ มาให้กำลังใจดีงามชาแนลด้วยนะคะ ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องขอตัวไปทำงานเหมือนเดิม มนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะคะ ก็ต้องดิ้นรนกันไปนะคะ เอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่ได้นะคะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณยายบุญนะคะ ขอบคุณคุณสมหมายนะคะ ขอบคุณคุณรัตนาพร ขอบคุณคุณภัทรสรสตอรี่นะคะ สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณคุณมนาหวานนะคะ ขอบคุณคุณจีค่ะ ขอบคุณคุณจิวด้วยนะคะ ทั้งคุณจีคุณจิวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณปียดาค่ะ ขอบคุณบ่าวภูไทย ขอบคุณน้องวาวานะคะ ขอบคุณคุณรัตนาพรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณคุณติ๋มนะคะ คุณติ๋ม99นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ vivo KP ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดีงามชาแนลนะคะ ก็เก็บกิโลนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงพักกลางวันนะคะ ยังไม่เข้างาน ก็เลยเปิดไมโครโฟนแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ทำงานก็จะปิดไมโครโฟน แล้วก็จะทักทายเพื่อนๆด้วยการพิมพ์นะคะ พิมพ์ตอบรับนะคะ พิมพ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ vivo KP ค่ะ ขอให้คุณ vivo สุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายไวๆนะคะ คุณ vivo ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจทั้งดีงามชาแนลแล้วก็ My Story นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ไลฟ์สดยาวๆไปนะคะ ไลฟ์สดยาวๆ เพราะว่าช่องนี้ต้องการหลักกิโลอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่จะต้องทำชั่วโมงเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเองนะคะ จะครบ1ปี ก็กลัวจะเป็นวิกฤตการณ์งูกินหางนะคะ เร่ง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 นะคะ ขอบคุณคุณวีโว่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าบ่ายโมงได้เวลาทำ